เหตุใหญ่ไฟไหม้ตั้งแต่ตีสามเมื่อคืนนะครับที่โรงงานผลิตเมล็ดพลาสติกแห่งหนึ่ง
เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานเม็ดพลาสติกเสียหายหมดทั้งโรงงานในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มูลค่าความเสียหายกว่า หกสิบ ล้านบาทค่ะ
ครับต้องยอมรับนะครับว่า เรื่องประกันภัยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าบริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือขนาดกลางเนี่ย ก็ต้องให้ความสำคัญเพราะเราจะต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงของเราอยู่ทุกเวลานะครับ ฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวบริษัทเองแน่นอนเราคิดถึงเรื่องประกันเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัยวาตภัยนะครับไม่ว่าจะเกิดไฟไหม้ขึ้นมาหรือว่าจะมีเกิดน้ำท่วมหรืออุทกภัยอะไรต่างๆขณะนี้ทางบริษัทประกันภัยสามารถที่จะให้บริการนะครับคุ้มครองเราได้ในเรื่องนี้ถ้าพูดถึงตัวพนักงานเราเองนะครับก็เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะ ประกันทั้งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเขานะครับแล้วก็บางครั้งนะครับบริษัทต่างๆก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตให้กับเขาด้วยเพื่อที่จะให้คุ้มครองตัวเราเองเนี่ย ยังสามารถที่จะให้ครอบครัวเขามีความสุขและก็มีความสบายใจที่เป็นพนักงานของพวกเราด้วยนะครับ คือสำหรับหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเราจึงได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางคปภ.นะทำเพื่อที่จะให้หอการค้าไทยสมาชิกของเราที่จะให้ทางคปภ.เนี่ยมาให้ความรู้และก็ความเข้าใจกับสมาชิกของเรานะทั่วประเทศเลยว่าการบริหารความเสี่ยงเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ มีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยท่านจะได้มีความสบายใจว่าเรามีคนที่คุ้มครองพวกเราอยู่ตลอดเวลาครับ กรณีตัวอย่างนะครับที่ใกล้กับตัวผมเองเนี่ยคือบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ผมจำได้ครับเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย เราเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยนะในโรงงาน ที่อยู่ในนิคม อมตะนะครับที่ชลบุรี ก็ ตกใจกันไม่ทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ขณะเดียวกัน เราก็สามารถที่จะสติอารมณ์ได้นะครับ ตอนที่เราว่าเออเรายังมีการประกันภัยนะครับที่คุ้มครองเราอยู่ ฉะนั้นหลังจากที่ มีไฟไหม้เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะเราก็ได้มีการคุยกับทางบริษัทประกันภัย ปรากฏว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะครับ เป็นการให้กำลังใจเราอย่างดีช่วงที่เรากำลังจะเดือดร้อนอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ เคลมนะสิ่งที่เกิดความเสียหายไม่ว่าจะทางภาคตัวอาคารเองนะครับ หรือเครื่องจักรเอง หรือแม้แต่พวกสินค้าที่อยู่ในคลังนะครับ เราได้สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่เสียหายเนี่ยเอาเงินกลับคืนมาภายในไม่กี่เดือนนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เรื่องบริษัทประกันภัยที่จะให้ความร่วมมือและเราตัวเองเนี่ยที่ประกันกับเขา เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ ในการที่จะให้ความร่วมมือกับทางบริษัทประกันภัย ฉะนั้นเราก็จะเป็น ในลักษณะว่าพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ครับ ครับโลกปัจจุบันนี้เราก็เรียกว่า วูก้า ก็คืออะไร ก็คือหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์มันเร็วมากนะครับ ซึ่งมีความไม่แน่นอน มีความสับสนนะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นแล้วครับ จะต้องเอาเครื่องมืออะไรต่างๆ ที่สามารถที่จะมาคุ้มครองพวกเรา และก็สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงในการบริหารงานของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และยิ่งสมัยนี้ยุคนี้ก็เป็นเราเรียกว่าอยู่ในยุคดิจิทัลนะครับ ฉะนั้นเราก็แน่นอนทั้งเราเป็นลูกค้าแล้วก็ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยก็เป็นคนที่มาให้บริการของเรา ทั้งสองครับจะต้องมา ร่วมมือกันนะครับ หาเครื่องมือเราเรียกว่าเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยหรือเอานวัตกรรมต่างๆนะมาทำงานร่วมกัน ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นเนี่ยสามารถจะตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสและก็สามารถที่จะให้บริการนะครับกับทุกๆคนซึ่งกันและกันแบบตรงไปตรงมาครับ